สวัสดีค่ะเด็กๆครูปุ๊กค่ะ
คุณนุชค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนในหน่วยเรื่องพระราชาในดวงใจค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์ท่านนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าเด็กๆทราบไหมคะถ้าเด็กๆไม่ทราบเด็กๆตามครูปุ๊กกับครูนุชไปดูเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ณ ดินแดนตะวันตกอันแสนห่างไกลจากเมืองไทยถึงครึ่งโลก เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้น เมื่อเจ้าฟ้าพระองค์น้อยผู้ทรงเปี่ยมพระบารมี และผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ประสูติในเช้าวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดทรงตั้งพระนามให้เจ้าฟ้าพระองค์น้อยว่า ภูมิพล ซึ่งมีความหมายว่า พลังแห่งแผ่นดิน แต่พระราชชนนีจะทรงเรียกว่า เล็ก หรือพระองค์เล็ก พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระโอรสองค์เล็ก ในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ และหม่อมสังวาลมหิดล ทรงมีพระเชษฐภคินี คือพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากัลยาณิวัฒนา และพระเชษฐา คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดล ครั้นเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาแพทย์ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ทรงพาครอบครัวเสด็จกลับประเทศไทย และประทับณวังสระปทุม ที่ประทับของสมเด็จพระพันวัสสาอายิกาเจ้า ซึ่งเป็นพระมารดา จากนั้นไม่นาน สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ก็ประชวรและเสด็จสวรรคต ขณะที่เจ้าฟ้าพระองค์น้อย ทรงมีพระชนมายุเพียงหนึ่งพรรษาเก้าเดือน พระราชชนนีทรงรับภาระเลี้ยงดูพระโอรส และพระธิดาด้วยพระองค์เอง ในวังสระปทุมของสมเด็จพระอัยกา เมื่อพระโอรสองค์เล็กมีพระชนมายุห้าพรรษา ก็ทรงให้เข้าเรียนที่โรงเรียนมาแตแดอี ในปีนั้นมีเหตุการณ์สำคัญ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ในช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนั้น บ้านเมืองประสบภาวะวิกฤตหลายด้าน พระราชชนนีมีพระประสงค์จะกันพระโอรสและพระธิดาออกจากความสับสนวุ่นวายในประเทศ จึงตัดสินพระทัยเสด็จสู่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในต้นเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบหก พระราชชนนีทรงพยายามหาที่ประทับเป็นแฟลตที่อยู่ชั้นล่างสุด เพื่อความปลอดภัยของพระโอรสและพระธิดาทั้งสามพระองค์ที่กำลังอยู่ในวัยซุกซน ในที่สุด พระราชชนนีพร้อมพระโอรสและพระธิดาก็ได้ประทับที่แฟลตเลขที่ สิบหก ถนนทิชโช เป็นแฟลตขนาดห้าห้อง เหมาะกับครอบครัวเล็กๆ เจ้านายทั้งสี่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับสามัญชนทั่วไป และส่งเข้าศึกษาต่อในชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเมียมอง และแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นกับเจ้านายทั้งสี่พระองค์ เมื่อรัชกาลที่เจ็ดทรงประกาศสละราชสมบัติขณะประทับอยู่ณประเทศอังกฤษ รัฐบาลในสมัยนั้นจึงกราบทูลเชิญพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนันทมหิดล ขณะนั้นทรงมีพระชนมายุเพียงเก้าพรรษา เชื้อพระวงศ์ลำดับที่หนึ่งในลำดับการสืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบาน ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เพื่อให้สมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ พระราชชนนีทรงย้ายจากที่เดิมไปประทับที่บ้านเช่า ณ ที่ลาดเนินเขาริมทะเลสาบเลอมอง เมืองพุยยี่ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ อยู่ติดกับเมืองโลซาน และทรงตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่า วิลล่าวัฒนา แม้พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนันทมหิดลจะทรงเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว แต่พระราชชนนีก็ยังทรงยืนยันหนักแน่นว่า พระโอรสและพระธิดาจะต้องไม่ออกจากโรงเรียน และต้องศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ต่อไป โดยมีพระประสงค์ให้ทั้งสามพระองค์มีวัยเด็กที่สมบูรณ์ เช่นเดียวกับเด็กๆทั่วไป ช่วงเวลาที่ยังทรงพระเยาว์ เจ้าฟ้าพระองค์น้อย ทรงเป็นพระอนุชาที่เหมือนดั่งฝาแฝดกับพระเชษฐาธิราช เพราะสิ่งใดที่พี่ทำน้องก็ทำด้วย พระราชชนนีทรงให้ทั้งสองพระองค์ได้เรียนรู้ชีวิตของเด็กชายธรรมดาสามัญ ทรงให้ทำงานเองทุกอย่าง ตั้งแต่เก็บผลไม้หลังพระตำหนัก กวาดหิมะในหน้าหนาว ทำความสะอาดห้องบรรทม ไปจนถึงกวาดพระตำหนัก เพื่อให้ทุกพระองค์ทรงมีอุปนิสัยที่ดีงาม มีระเบียบวินัย ทั้งกาย วาจา ใจ รวมทั้งทรงปลูกฝังให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน แม้ทั้งสองพระองค์จะทรงได้รับเงินค่าขนมทุกอาทิตย์ แต่พระราชชนนีก็ทรงสอนให้รู้จักประหยัดอดออม และรู้คุณค่าของเงิน ทำให้บางครั้งก็ทรงหารายได้พิเศษ โดยรับจ้างเก็บผลไม้ในสวนใกล้ๆบ้าน หรือถ้าทรงประสงค์ได้สิ่งใด ก็ทรงเก็บเงินหยอดกระปุกสะสมไว้ เพื่อซื้อสิ่งนั้นด้วยพระองค์เอง นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จขึ้นครองราชย์ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเฝ้าชมพระบารมีของกษัตริย์พระองค์ใหม่ พระสกนิกรได้ชื่นชมแต่เพียงพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายเมื่อครั้งที่ประทับอยู่ในวังสระปทุมก่อนเสด็จกลับเมืองโลซานหรือได้เห็นจากหนังสือพิมพ์ต่างประเทศประชาชนทุกคนจึงเฝ้ารอให้พระองค์เสด็จกลับมาโดยเร็ว ในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระเจ้าพี่นางเธอพระเจ้าน้องยาเธอและพระราชชนนีก็ได้เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นการชั่วคราวตามคำกราบทูลเชิญของรัฐบาลในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศปลาบปลื้มปีติต่างเฝ้ารอรับเสด็จด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดี นับเป็นการเสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งที่สองของสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชผู้ทรงรับพระฉายาด้วยความรักใคร่เอ็นดูจากปวงประชาราษฎร์ว่าเจ้าฟ้าแว่นหรือท่านแว่นเพราะไม่เคยเห็นเด็กๆสวมแว่นสายตา แต่ครั้งนี้เป็นการเสด็จช่วงสั้นๆประชาชนชาวไทยจึงได้ชื่นชมพระบารมีของทุกพระองค์เพียงไม่นาน เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลต้องเสด็จกลับไปทรงศึกษาต่อ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพร้อมด้วยพระเจ้าน้องยาเธอและสมเด็จพระราชชนนีได้เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งที่สองโดยเสด็จถึงราชอาณาจักรไทยในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งตรงกับวันประสูติครบ สิบแปด พรรษาของพระเจ้าน้องยาเธอ การเสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งนี้ประชาชนชาวไทยทั่วแผ่นดินปลาบปลื้มปีติยินดีเพราะไม่มีพระมหากษัตริย์ประทับเป็นพระประมุขของชาติมานานกว่าสิบปี ทุกคนได้ชื่นชมพระบารมีของพระมหากษัตริย์ที่มีพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษาและสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพระชนมายุ สิบแปด พรรษา เสียงแห่งความจงรักภักดีของพระสกนิกรไทยกึกก้องอยู่ทั่วทุกหนแห่งที่เสด็จไปถึง ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ แต่แล้วช่วงเวลาแห่งความสุขความปลาบปลื้มในดวงใจของปวงชนชาวไทยก็ต้องสูญสลายไปเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคตด้วยพระแสงปืนบนพระแท่นบรรทมในพระที่นั่งบรมพิมานพระบรมมหาราชวัง ทั่วทั้งแผ่นดินวิปโยคเหลือที่จะพรรณนาเมื่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งทรงจากไปไม่มีวันกลับ ขณะเดียวกันแผ่นดินไทยต้องมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชขณะมีพระชนมายุสิบเก้าพรรษาเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าทรงมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เนื่องจากยังทรงพระเยาว์และยังไม่บรรลุนิติภาวะจึงยังบริหารราชการแผ่นดินด้วยพระองค์เองไม่ได้ประกอบกับต้องทรงศึกษาต่อ รัฐสภาจึงแต่งตั้งคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพื่อบริหารราชการแผ่นดินประกอบด้วยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรและพระยามานวราชเสวีเป็นอาทิ ครั้นถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากพระนครกลับไปทรงศึกษาต่อณประเทศสวิตเซอร์แลนด์มวลหมู่อาณาประชาราษฎร์ผู้จงรักภักดีเฝ้ารอส่งเสด็จอย่างเนืองแน่นตลอดสองฝั่งถนนสู่สนามบินดอนเมือง ในวันนั้นเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่คนไทยไม่เคยลืมเลือนเมื่อมีเสียงพระสกนิกรคนหนึ่งตะโกนลั่นว่า ในหลวงอย่าทิ้งประชาชน เสียงเล็กๆจากความจงรักภักดีได้เข้าสู่พระราชหฤทัยของพระองค์ที่มีพระราชประสงค์จะตอบว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนอย่างไรได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกลับไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโลซาน แม้จะโปรดสาขาวิทยาศาสตร์แต่ก็ต้องทรงเปลี่ยนแนวทางการศึกษาโดยทรงศึกษาด้านการปกครองกฎหมายการเมืองและสังคมศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาการที่เกี่ยวข้องกับพระราชภาระของพระมหากษัตริย์และเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนของพระองค์มากกว่า แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุที่ริมทะเลสาบเยนีวารถยนต์พระที่นั่งที่ทรงขับเองชนกับรถบรรทุกที่สวนทางมาทำให้ทรงบาดเจ็บสาหัสที่พระเศียรพระพักตร์และพระเนตรขวา ข่าวอุบัติเหตุและพระอาการบาดเจ็บทำให้พระสกนิกรไทยตื่นตระหนกตกใจยิ่งนัก ครั้นพระอาการดีขึ้นจึงมีพระราชดำรัสมายังประชาชนชาวไทยเพื่อให้คลายความวิตกกังวลว่า ฉันปลอดภัยแล้วขอฝากความขอบใจมายังประชาชนของฉันที่มีความห่วงใยในอาการเจ็บป่วยของฉัน ในเหตุการณ์ครั้งนี้ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรักษาพระอาการนั้นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระธิดาของหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากรและหม่อมหลวงบัวกิติยากรได้มาเฝ้าพระอาการและถวายการพยาบาลที่โรงพยาบาลและที่พระตำหนักวิลล่าวัฒนาตามรับสั่งของสมเด็จพระบรมราชชนนีเมื่อหายประชวรแล้วหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรจึงกราบถวายบังคมลากลับกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ การที่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรได้ถวายการพยาบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดก่อให้เกิดเป็นความรักความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมนับตั้งแต่พบกันครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จประพาสกรุงปารีสทางรถยนต์ ในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมั่นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรอย่างเรียบง่ายที่โรงแรมวินเซอร์เมืองโลซานเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ด้วยพระธรรมรงค์ที่พระราชชนกทรงมั่นพระราชชนนีเปรียบดังเป็นตัวแทนความรักอันยิ่งใหญ่และคำมั่นสัญญาที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกันและกันตลอดไป แม้การมั่นจะเป็นความลับแต่ในไม่ช้าประชาชนชาวไทยก็ได้รู้ข่าวทุกคนต่างร่วมแสดงความยินดีและดีใจที่ในหลวงทรงมีพระคู่มั่นแล้วและต่างก็ปรารถนาให้พระองค์พร้อมด้วยพระคู่มั่นเสด็จนิวัตประเทศไทยโดยเร็ว แล้วก็ถึงวันที่ประชาชนชาวไทยเฝ้ารอวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตประเทศไทยพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระคู่มั่นผู้มีสิริโฉมงดงามธิดาสาววัย สิบเจ็ด ปีของเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนท่ามกลางประชาชนที่มารอรับเสด็จด้วยความจงรักภักดีและเปล่งเสียงชื่นชมพระบารมีอย่างกึกก้อง ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ พระคู่มั่นช่างงดงามสมพระบารมีเหลือเกิน ช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยช่วงต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยณวังสระปทุมโดยมีสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าถวายน้ำพระมหาสัง ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทยทรงประกาศสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ และพระราชทานสายสะพายขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ จากนั้นทั้งสองพระองค์ก็เสด็จออกณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง ประทับเคียงคู่กันเหนือพระราชอาสน์เพื่อโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์เข้าเฝ้าถวายพระพร ในวันรุ่งขึ้นทั้งสองพระองค์เสด็จโดยรถไฟขบวนพิเศษไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเวลาสามวันตามโบราณราชประเพณี ตลอดระยะทางก็มีเหล่าพระสกนิกรมารอรับเสด็จเพื่อถวายพระพรอย่างเนืองแน่น หลังจากพระราชพิธีอภิเษกสมรสไม่นานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณีในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการเป็นสัจจวาจาแก่ปวงอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สถาปนาสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เมื่อพระราชพิธีประวัติศาสตร์ผ่านพ้นไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งเพื่อทรงรักษาพระองค์และทรงศึกษาต่อในวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และเสด็จนิวัตประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ตามประเพณีไทยแล้วพุทธศาสนิกชนชายทุกคนต้องอุปสมบทในพระพุทธศาสนาเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณและเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงผนวชเพื่อปฏิบัติศาสนกิจเป็นเวลา สิบห้า วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าโดยมีพระสมณฉายาว่าภูมิพโลภิกขุ ตลอดระยะเวลาการครองเพศบรรพชิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับณพระตำหนักปัญญาวัดบวรนิเวศวิหารทรงบำเพ็ญกิจต่างๆของสงฆ์ทุกประการและทรงปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดรวมทั้งเสด็จออกรับบิณฑบาตจากประชาชนตามปกติเช่นเดียวกับพระภิกษุอื่นๆ ในการเสด็จออกผนวดมีพระราชประสงค์จะใกล้ชิดกับประชาชนของพระองค์ให้มากที่สุด จึงทรงให้ราษฎรทั้งหลายเฝ้าถวายดอกไม้ธูปเทียนได้ทุกวัน แล้วทรงนำดอกไม้ธูปเทียนเหล่านั้นไปถวายสักการะบูชาพระรัตนตรัยเมื่อทรงทำวัดเป็นประจำทุกเช้าเย็น ตลอดระยะเวลาที่เสด็จออกผนวดอยู่ในเพศบรรพชิต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ดังนั้นเมื่อทรงลาผนวดแล้วจึงโปรดเกล้าสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งนับเป็นพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สอง
วันนี้คุณนุชมีงานอะไรมาฝากน้องๆคะ
อ่าวันนี้คุณครูนุชนะคะ มีรูปรัชกาลที่เก้านะเหมือนไหมเด็กๆดูสิคะใส่แว่นด้วย มีดอกไม้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ รูปภาพให้สวยงามแล้วส่งภาพนิ่งและคลิปวิดีโอมาให้ครูปุ๊กและครูนุชดูนะคะ พบกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ